เฮ้ย ไอ้หนู
เอ้ย ใครอะ
หารุ่นไหนเหรอ เอ็งมาดูนี่ดิ
Nike Dunk ครับ
เออ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เปิด beat มาดิ เปิด beat มาดิ
เอ้ย ที่นี่มีเป็นลัง
อะ ผมหาจนร่างพังไหนมีเป็นลังเล่าให้ผมฟังที
อ่ะ เอ็งลองเปิดเลย สะสม โหลดเลยแล้วเข้ามาลองชม สะสม นี่คือ Marketplace มีไว้เทรด ราคาแบบกลมๆ ไม่ว่าจะ Nike Yeezy Amiri Gucci Jordan โอ้ย มีกับแสนแบรนด์ อ่ะ เอ็งลองกดเข้าไปดูดิ
ไหนอะ
นี่ไงกดไปที่รายละเอียด เอ็งไม่ต้องเครียดเขาเลือกให้ละเมียดทุกรายละเอียด
ไม่ได้เครียดไม่ได้เครียดว่าแต่จะซื้อยังไงผมลองกดบิดไปแล้วทำยังไงต่อ
เอ็งกด bid ไปแล้วเขาก็จัดให้คนขายก็พอใจ แล้วก็ส่งไปสะสมเช็คให้ว่ามัน real หรือมัน fake ที่เขาเช็คให้มือเป็นระวิงว่ามันเป็นของจริงกันเองโดนหลอกเดี๋ยวจะไม่มีแรงกิน
เฮ้ยได้รองเท้าแล้วเฮ้ยดีจริงๆ
บอกแล้วว่ามันดีจริงๆ จำไว้สะสมสะสม จำไว้สะสมสะสม